พ่อ
อาแถวนี่ ฮัลโหล
ค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยพอดี เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ตามคุณพ่อแน่ ว่าเป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี ได้ฟังพ่อเว้าเขาเจ้ากะหนึ่งก็อยากมาดูดวงสองก็อยากถามเลขนั่นแหมค่ะพ่อ
ครับ
อันเป็นจังไดได้เลขไปเพิ่นว่าถามให้แน่ ว่าคุณพ่อเพิ่น้ได้เลขตัวใดแม่นจ้ะ
โอ เพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่ามันเป็นจังซี่เพิ่นว่าเลขนี้แต่ว่าผมนี่เห็นนี่มันเห็นมื้อนั้นสองเนาะ
ค่ะ
มื้อผมเว้ากับตูนะ
ค่ะ
บัดเมื่อคืนนี่ได้ได้เจ็ดไหมอันครูบาเลยว่าโอ้ยตู้พอดีเข้ากันเลยอัน สองเจ็ดแม่เพิ่นว่า
โอ
สองเจ็ดกับสองหกนี่ล่ะว่าซั่น
้ โอ้ อันคือเลขนี่อัน คุณพ่อเนี่ยคืออันได้ได้เลขแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ตัวที่ เอฟ ซี ถ่าก็คือ เอฟ ซี ล่อเนาะว่างวดนี้คุณพ่อได้เลขตัวใด
ครับ อ่า แต่ก็คือนี่ล่ะสองอันสองเจ็ดนี่ล่ะครับ
สองเจ็ด กับอีหยังก็สองหกบ่
ครับ อันสองอันครูบาเพิ่นว่ามันสิสองสองหกกับสองเจ็ดนี่แต่ว่ามันอันของครูบาก็เป็นลักษณะอัน เก้าไหมเก้าสองเจ็ดไหม
อ๋อเป็นสามตัวบ่ค่ะ
ครับแต่ว่ามันอาจจะยันมันเป็นล่างก็เป็นได้ไหม
เก้าสองเจ็ด
ครับ
อืม อันอันเพิ่นฝันบ่ค่ะครูบานั่น
เพิ่นลักษณะเพิ่นเดินตัวเพิ่นปฏิบัติตัว
อืมเพิ่นปฏิบัติเอาแล้วเพิ่นก็ได้ตัวนี้มา
ครับ ครับ
ค่ะ เก้า
คือสิมีแต่เลขตัวเก่าแต่ว่าท่านเพิ่นว่ายามใดก็มีแต่ตัวเก่าแต่ว่าท่าน
สองเจ็ด กะจังวะ
เพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ ครับ
เอฟ ซี ก็ถามอยู่ได้ว่าโอ้ยเลขสิมาตัวเก่าอีกบ่ว่าซั่น
เออแน่เออ มันจะเป็นเต็งสี่แต่นี่ล่ะมันเป็นเต็งสี่ล่ะมันก็บ่ปวดเนาะมันบ่
คันคัน เอฟ ซี ได้ฟังว่าเลขตัวเก่านี่ก็จักสิว่าจังไดจักสิเอานำบ่เอานำเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นมันจะเป็นเต็งสี่จังไดเหรอมันเป็นเต็งสี่เวลา เป็นจังไดก็เป็นจังซี่
แต่ว่าก็ใครอยู่เด้ที่ว่ามีมีเก่าเอ่อสองเจ็ดมานำมันมีเก่าอยู่เลขหน้า
ครับ ครับ
หรือว่า
มันคือแม่น
หรือว่าเฮาสิจับคู่เป็น
เออเป็นเป็นเป็นภาคไหมแบ่งภาคก็ได้ไหม
เอ่อ เก้าสองสองเก้าสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจังสี่บ่พ่อ
จับใส่กันนะ แม่น ครับสิ่งที่ตัว
อืม
แต่ว่าชุมพ่อบ่มีเนี่ยตัวตรงรถยามใดก็ได้ไหม
ค่ะ โอ้ บ่ได้กลับเลยเอาตรงๆเลยติคือใดก็ได้
มีแต่ ครับลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อประมาณละ โอ้ยบ่แม่นสิบสองใบพุ่นบ่แต่เก้าสองเจ็ดก็ได้
อ๋อเก้าสองเจ็ด
ครับเพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นเอาสิบสิบสิบสองใบแม่โหลนึงพอดีแม่เพิ่นเอาเขาขึ้นไปหมด
อ๋อ อ๋อ เอาโลหนึ่งพอดีสิบสองใบ
เออครับแต่ว่าเพิ่นก็ซื้ออันหยังอันอันเจ็ดศูนย์นี่ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะเพิ่นซื้อคือซื้อใบนี่ล่ะอันเป็นหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่ามันศูนย์ไหมเพิ่นว่า
ศูนย์เจ็ดก็เอาคือกัน
เออครับ
เพิ่นศูนย์มาติ
เออเพิ่นศูนย์เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าตัวเลขของครูบานี่เพิ่น confirm ตัวนี้ติพ่อ
เออตัวนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บอกคนกับตัวนี้ล่ะครับ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นบอกคนก็คือเพิ่นยั่งตัวนี้ไว้เลยสองเจ็ดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง
แม่น เออครับ ครับที่เป็นบาทกับตัวนี้ล่ะเพิ่นปล่อยเหมือน
เอฟ ซี จักสิว่าจังไดเนาะพ่อเนาะคือเลขตัวเก่าคือพ่อว่า
เออครับมันเลขตัวเก่าเนาะแม่นแม่น
อืมอันนี้คุณพ่อฝันอยู่บ่จ้ะคุณพ่อฝันว่าจังไดเนาะ
อันฝันอันมันได้ทีละตัวแม่พอฝันทีละตัวเมื่อก่อนนั่นตัวตัวเว้าน้ำมันเมื่อสัมภาษณ์นี่ก็ได้แต่สองมันบ่
ค่ะ
เมื่อคืนนี่พอดีวันพระก็พอดีได้เจ็ดแม่
แน่
ก็คิดว่าว่ามันสิเจ็ดคือคิดว่าสองเจ็ดแม่มันได้ตัวเดียวได้คืนนี่
ห่วย เลขมาตัวเก่าบ่พ่อ
มันสิตีว่าจังไดบ่ครับที่แม่นางสั้นตัวผู้ว่าเรื่องว่ามาตัวเก่าได้เป็นอย่างนี้เสียสั้น
โอ้มันสิสามงวดติดมันสิแม่นบ่เนาะพี่น้องกะสาธุเด้อคันผู้ใดสิเสียงโศกนำก็ได้แต่ว่าเอฟ
จังว่า ครับ ว่างั้นมันมันเป็นบนโมเมนต์บ่
ค่ะแม่น
บัดนี้มันเป็นล่างตัวเพิ่นว่า
โอ
อาจจะเป็นล่างเพิ่นว่ามันเป็นสิได้
้ อ๋อบนมันออกไปแล้ว
อาจจะเป็นล่าง ครับ
สองสองเจ็ดสองแปดเจ็ดสองบัดนี้เจ็ดสองสองเจ็ดนี่สิมาออกลางติพอ
เออเพิ่นว่าซั่นล่ะอาจสิล่างเพิ่นว่า
อืมแต่ว่าครู่บาไปเอาไซก็คือมีแต่ได้สองเจ็ดสามเจ็ดบอกเพิ่นว่า
แม่น
อืม
มันพัวพันกันอยู่มันเป็นจังไดบ่มันออกยามใดมันก็ย่างไปก็บ่เกินแต้มเดียวแหมมันเป็นจังไดบ่
มื้อแรกนะเพิ่นให้อันสามเจ็ดเพิ่นฝันว่าเขามาบอกเจ็ดสามเด้เนาะคุณพ่อ
แม่น
บัดนี้เพิ่นหักบ่ซื้อเอ่อเจ็ดสามเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อสามเจ็ดกับสองเจ็ด
แม่น
แม่นอยู่บ่พ่อ
ครับแม่น
บัดนี้เพิ่นมาบอกพ่ออีกก็คือเพิ่นมาบอกว่าสองเจ็ดบ่ค่ะ
ครับแต่ว่าบ่แม่นก็ก็ก็เลขพ่อนี่ล่ะแต่ว่ามันน่ะพัวพันกันกับเพิ่นแหมกันเป็นออกยามใดมันอยากพัวพันกันโลดยามใดคือกัน
อืม แสดงว่าตัว
มันไปจังไดบ่เนี่ย
ตัวเลขคุณพ่อกับตัวเลขของครูบานี่ตรงกันเนาะค่ะเนาะ
ครับนี่จะเป็นจังซี่แหมกันไปก็ไปของเดียวกันปั๊บโลดแตกเลย
อืมส่วนมากทุกครั้งก็ฝันตรงกันจังซี่ก็ออกอยู่บ่คุณพ่อคะ
ก็ออกจังซี่เลยหรอกยามใดก็ได้จังซี่แล้ว
แต่ว่าความ
อาจตัวเดียว
ความเป็นไปได้นี่เจ็ดเจ็ดสองนี่มันสิฮอดสามงวดบ่ฮะ
ก็บ่แน่เด้ผมก็ได้แต่ว่าผมก็บ่ผมก็บ่มั่นใจคือกันข้อนี่แต่ว่ามันก็ซ้ำโพดไหม
ค่ะ เนาะ
เออมันก็ซ้ำย่านนี่
จัก เอฟซี เพิ่นฟังเฮาเบิ่งเฮาแล้วเพิ่นจักสิว่าจังใดเนาะพ่อเนาะให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะ
แม่น ครับ
คุณพ่อน่ะฝันว่าจังใดเล่าให้ลูกฟังแหน่
ก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้บ่ได้มันมันเป็นตัวออกมาโลดตัว
นี่เป็นตัวแบบใดนี่
เพิ่นสิให้มันสิเป็นตัวออกมาโลดโมดมาออกมาวัดเดียวเท่านั้น
ในฝันนั่น
เบิ่งบ่ทันก็บ่ทันแหม
ในฝันนั่น
ครับ ครับ
ฝันแล้วก็วืบออกมาเป็นตัวเลขบ่
เพิ่นบ่ให้หลายเด้ เออมันเป็นตัวเลขออกมาโลด
ได้เลขใดพอ
เอาแต่ถ้าก้อนนี่ก็ชุดก้อนนี่ก็ได้สองตัวนึงแม่นบ่ชุดนี้ก็ได้เจ็ดตัวเดียวเมื่อคืนนี่ได้เจ็ดตัวเดียว
ค่ะ โอ
นี่แหละ
้
คือแค่นี้แหละก็เลยมาตีว่าอาจจะเป็นสองเจ็ดไหม
ค่ะคุณพ่ออันจัดการไว้แล้วบ่
แต่มันเป็นสิล่ะ อันบ่บ่ทันได้ฮอดซื้ออยู่
อืมค่ะ
อันพ่อนี่
อันบัดนี้ เอฟ ซี ถามอันนี้เด้อคุณพ่อ เอฟ ซีถามว่าอันอยากขออันอ่าดูดวงไหมเฮ็ดจังไดสิได้ดูดวงว่าซั่น
ถามจังได อ่าดูดวงที่อันนี้ก็จังว่านี่แล้วกันบ่มาหาเพิ่นก็บ่ฮู้แหล้วเนาะบัดนี้ก็บ่ฮู้จัก
อืม
กันมาดูดวงก็ต้องโทรหาเพิ่นแล้วก็อายุนำเพิ่นน่ะตัว
แต่เพิ่นบ่บอกเบอร์โทรเพิ่นว่า
วันเกิดครับ
เพิ่นบ่ได้หลับได้นอนแล้วว่าเพิ่นว่าบ่เอาเบอร์โทรให้ซ้ำว่าซั่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันเจ๊ตังก็ขอเพิ่นอยู่
สิบ่แม่นบ่
แม่นอยู่เพิ่นว่าคันเอาเบอร์โทรมาข่อยบ่ได้หลับบ่ได้นอนข่อยบ่ให้แล้วว่า
เออเราก็บ่อยากให้ดอกเพิ่นกวนแต่เพิ่นมาเฮ็ดอิหยังบ่หันเพิ่นก็บ่ได้นอนเด้
บ่ค่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบ่ค่ะสร้างองค์พระประธาน
เพิ่นก็ อันแล้วอยู่แล้วก็บ่ทันแล้วดอกแล้วเป็นบางครั้งนั่นแหม
อ๋อเพิ่นเมื่อแล้วบ่ค่ะ
เมื่อแล้วกลับแล้ววัน
อ๋อค่ะเดี๋ยวจังใดถ้าเกิดว่าอั่นมีโอกาสสิไปหาคุณพ่ออยู่คุณพ่ออยู่อั่นบ้านอันอิหยังก็
บ้านข้อนี่แหละครับ
อยู่บ้านค้อถ้าแม่นเจ๊ตังผ่านไป
เบิ่งข้อนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ
ครับ แต่ว่าพ่ออยู่นานี่ครับแต่ว่าบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่บ้านครับอยู่ทุ่งไหม
จัก อยู่ตีน อยู่ตีนธงเฮือนหลังใดเฮาขี่ไก่ดูอยู่บ่จักว่าอยู่
โอ้ยมันบ่ฮู้ดอกครับมันมันลึกลับคือเข้าไปมาเลยมันลึกลับ
โอ้ บ่เป็นหยังดอกสนะโทรโทรเอาก็ได้
มันลึกลับครับ เออ
มันไปยากแฮ่งปีนขึ้นเขามันก็ลำบากข้าซั่นก็เอาแต่ตัวเลขนี่ล่ะให้
ครับครับ ครับมันไปยากลึกลับครับ ครับครับคือเห็นนั่นน่ะ
เอฟ ซี เนาะคุณพ่อเนาะเธอเขาโศกเขาหมานำเธอเขาตามกะ
ครับครับ ครับ
ถ้าเขาโศกเขาหมานงวดนี้เขาก็จะตามไปอีกจักงวดสองงวดนะแม่พ่อเธอโศกหมานเพิ่นก็จะได้เฮ็ดบุญนำอันวัดเฮาจั่งซี้นะแม่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็ย้ำตัวเลขตัวเก่านี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ล่ะ
สามตัว
แม่นแม่น
เก้า
แม่นมันแม่นมันไปครับบ่เกินแต้มเลยครับมันมันเป็นจังซี่ไหม
เก้าสองเจ็ด
มันมันพลิกไป
เก้าเจ็ดสอง
ครับ
แล้วว่าเก้าสองเจ็ดด้วยล่ะเก้าสองเจ็ดบ่พ่อ
ครับ ครับ
เก้าสองเจ็ดว่าเจ็ดสองมันออกไปแล้วเราเลยว่าบอกเก้าสองเจ็ด แล้วก็คันว่าขึ้นแต้มลงแต้มมันก็อีหยังเกาะสองหกบ่พ่อ
เออ สองหกสองแปดนี่แล้ว
อ๋อ ค่ะ เอาจังไดกะ อันดูดวงจังอันถามเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าหลายคนอยากไปดูดวงอยู่แต่ว่า
เออดูดวงเพิ่นก็ได้ครับ
ต้องไปหา
จังมาหาเพิ่นก็ได้
แต่ว่าหนูอันบ่ได้อันนั้นดอกต้องไปถาม
ครับ
ต้อง เอฟ ซี นะแม่เขาเจ้าอยากไปไหมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจังถามเพิ่นให้ในเด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ เอาจังไดทิ้งท้ายไว้เท่านี้เนาะคุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับเอ่อ คุณพ่อบัวพานะคะ ที่ว่า เอ่อครูบานะคะ ว่าหูทิพตาทิพย์คล้ายๆกับว่าคันเฮาเฮาสิไปนี่เพิ่นเพิ่นก็ตามที่เพิ่นเว้าเนาะบ่มีไผบอกแต่เพิ่นฮู้เองว่าไผสิไปสิมาในวัดอันนั้น บัดนี้เพิ่นก็ดูดวงพร้อมบัดนี้ เอฟ ซี ก็โทรมาว่า อยากจะดูดวงอยู่นะคะ อยากจะดูดวงแต่ว่า เพิ่นก็เลยบอกแอดอยู่ได้มื้อนั้นว่าคันอยากดูดวงเอาวันเดือนปีเกิดมาว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นผัดบ่ให้เบอร์โทรนี่แหล้ว <laughs> แต่ว่าก็สิมีแต่เบอร์โทรเจ๊ตังนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงซะก่อนเด้อพี่น้องว่าเพิ่นอนุญาตปล่อยเบอร์โทรบ่คันปล่อยเบอร์โทรเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิบ่ได้รับได้นอนนี่ล่ะ แอดกะ เดี๋ยวสิถามเพิ่นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะท่านผู้ชมคะสำหรับตัวเลขของคุณ พ่อบัวพานะคะ ที่แอดเคยลงคลิปไปเนาะ เอ่อครูบาที่วัดเพิ่นว่าหูทิพตาทิพนะคะ ก็คือได้ตัวเลขมาจาก ครูบาพร้อมแล้วก็เป็นเลขฝันของคุณพ่อพร้อมนะคะ ส่วนมากตัวเลขจะตรงกันทุกงวดถามว่างวดนี้ก็ตรงกันอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็สิเป็นเลขเก่าไหมพี่น้องเพิ่นว่าสองเจ็ดเจ็ดสองแต่คุณพ่อก็เว้าอยู่ เมื่อกี้ว่าสองหกกับสองแปดนะคะ พี่น้อง สามตัวครูบาเพิ่นให้เอาเก้าสองเจ็ดนะคะ แล้วก็สองเจ็ด แล้วก็อย่าลืมสองหกกับสองแปดเพิ่นวางสี่นะคะ สำหรับผู้ใดที่อยากถามนะคะ เอ่อเวลาเพิ่น ดูดวงก็ถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่ากะบอกถามมันอันเดือนปีเกิดเนาะเพิ่นว่า ถ้าไปก็จังบอกบอกเพิ่นนะคะ แต่ว่าบางเทื่อแอดก็สิบ่ได้ไปตลอดเวลาได้พี่น้องเพราะว่าบางเทื่อก็เดินสายเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็แอดไลน์ไลน์ไว้สักวันจังคุยกันหลังไมค์เด้ออันนี้เป็นเบอร์ของแอดมินนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ให้แอดไลน์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยถามอีกทีนึงเนาะ นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณคุณพ่อบัวผานะคะ แล้วก็สาธุตัวเลขของ เอ่อครูบานะคะ เก้าสองเจ็ดสองเจ็ด นะคะสำหรับคลิปนี้ให้โชคๆมันมาสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม